กลับมาตามคำเรียกร้องจากเพื่อนๆในคอมเมนต์ครับ ที่ตะโกนใส่ผมอย่างพร้อมเพรียงกันว่า เปิดกรงเลยพี่ ปล่อยสัตว์ ขัง เอ็น พี ซี หน่อย โอเคครับ วันนี้จัดให้เต็มแม็ก ไม่อั้น ไม่เซ็นเซอร์ แต่ถ้าจะปล่อยสัตว์เฉยๆ มันก็จะดูธรรมดาไปหน่อย ผมเลยขออัปเกรดภารกิจนี้ให้เป็นสวนสัตว์นรกแตกของจริง ผมได้สร้างกรงขนาดใหญ่สามกรง เริ่มจากกรงแรก เจ้าลิงสุดแสบ กรงต่อมาสิงโตสายโหด และเหล่าจระเข้ที่แสนจะน่ารัก จากนั้นผมก็สร้างกำแพงซ้อนอีกชั้นหนึ่ง กัน เอ็น พี ซี หนี ถนนรื้อทิ้งให้หมด เปลี่ยนเป็นห้องปิดตายอย่างสมบูรณ์ เพิ่มกำแพงสูงขึ้นอีกนิด กันคนภายนอกเห็นภาพอุจาดตา และยังไม่พอแค่นั้น ผมต้องเลิกจ้างพนักงานทุกคนด้วย เพราะกลัวว่าพวกเขาจะช่วย เอ็น พี ซี หนี เหล่า เอ็น พี ซี ทั้งหลายเหมือนยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลยครับว่ากำลังจะเจอกับอะไร บอกเลยครับ การปล่อยสัตว์ครั้งนี้อาจทำให้สวนสัตว์ของผมล่มสลายแบบไม่ต้องประชุมบอร์ดบริหารกันเลยทีเดียว เพื่อนๆลองเดากันครับว่าคลิปหน้าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมครับ